สวัสดีครับ มาเบิ่งการเผาถ่านแบบ ถังสองร้อยลิตร แต่ว่าเผาแบบ เผาแบบจูด เผาแบบจูด ข้อดีคือติดเร็วนะครับ ติดเร็วและไม่ต้องเฝ้า อ่า ถามว่าไม่ต้องเฝ้าไหมก็ต้องเบิ่งนะครับ ต้องท่าเบิ่งซื่อๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเผาแบบไร้ควันนะครับ เผาแบบควันควันหน่อยซะนะครับ แต่นี่คือควัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ควัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะด้วยนะครับ แต่นี่คือกำลังติดเตาครับ วิธีการก็คือไม่ต้องรอให้เตาติดเหมือนถ่านเตาไร้ควันนะครับ เตาไร้ควันเนี่ยต้องใช้เวลาให้มันคายแก๊สอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ อย่างน้อยๆนะ อย่างเร็วก็ชั่วโมงสี่สิบห้าสิบก็เฉลี่ยสองชั่วโมงครับ ทำเหมือนกันนะครับ charcoal แต่ว่าเตาทะลุครับ มีไม้ มีไม้เป็นไม้ปีกครับ ก็เลย ก่อนที่มันจะผุก่อนนะ บ่มีเวลาก็ใส่มันแบบควันๆเนี่ยครับ แต่ว่าสิเผาก็ต้องไปเบิ่งกันเด้อครับ ว่าอยู่ในแหล่งชุมชนไหมนะครับ บ่ต้องรบกวนคนอื่นนะฮะ อันนี้ก็เผาอยู่ที่สวนนะครับ ในละแวกนี้ก็รัศมีประมาณอย่างน้อยๆหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยไม่มีบ้านคนนะครับ รัศมีหนึ่งกิโลเมตรไม่มีบ้านคน เพราะว่าเป็นทุ่งนาเนาะ สวนครับ ปลูกกล้วย ปลูกมี ปลูกผักนะครับ ก็เป็นไม้ปีก เพิ่งเลื่อยมานะครับ อันในผุกับทิมครับ อันนี้ก็ทิมมาโดนเติมแล้วครับ มันกัดผุนี่ อ่า วิธีการเนาะ เจาะทั้งไตครับ เตาของเรานี่ก็คือเจาะไปติดตูดก้นสองร้อยนะครับ ก้นถังสองร้อยลิตร แล้วก็เอาเศษไม้มันเหลือๆครับ พวกกาบพวกปีกพวกนี้นี่ เปลือกไม้พวกนี้นะครับ อย่างนี้นี่ก็จะเอามาเป็นเชื้อ ใช้เชื้อแค่นั้นแหละครับ ใช้เชื้อแค่นี้นะ ใช้เชื้อแค่นี้ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะ อ่า มันจะไหม้ไม้ช่วงนี้นะ ไม้ ไม้ช่วงข้างล่างนี่มันจะติดนะครับ ที่มันอยู่ในถังนี่มันจะติดขึ้นไป พอติดขึ้นไปปุ๊บ ข้างล่างนี่ก็ไม่ต้องสนใจแล้วครับ อากาศก็จะดูดเข้า ดูดเข้าไปแล้วก็ไปสุมกัน สุมกันนะฮะ สุมกันก็ตอนนั้น ตอนนี้เราคือปล่อยให้เขาติดก่อนนะครับ ปล่อยให้ติดแล้วแล้วก็ แล้วเราจะปิดฝานะครับ ถังของผมเนี่ยจะใช้ถังที่เป็นถังสองร้อยลิตรแบบฝาปิดนะครับไม่ได้มีสายรัดนะ เพราะว่าอย่างที่หนึ่งก็คือราคาถูกนะครับ อ่าราคาถูก ผมยังไม่เห็นข้อเสียของมันเลยนะครับ มันก็ดีนะครับ นี่วิธีการของผมนี่นะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตะเข็บนะครับเราเอาหินเจียนะครับเจียรอบนะครับ เจียรอบนี่มันจะนี่มันจะเป็นบ่าแบบนี้นี่ นะครับมันจะเป็นบ่า ถังผมก็รั่วนะครับนี่ขาดนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับถ้าเผาแบบนี้เราไม่ต้องสนใจว่ามันรูรั่วนะครับ ตอนนี้นี่ปล่อยให้ควันเต็มที่ไปเลย อ่าเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันสักพักเดี๋ยวเราจะปิดนะครับ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูตอนจุด ใช้เวลาตั้งแต่จุดมาน่าจะประมาณสิบนาทีแล้วนะครับนี่ ควันเริ่มออกแล้ว ตอนนี้คือควันเนี่ยมันมาจากการที่ไฟข้างล่างนะครับ ไฟข้างล่างมันไปไหม้แล้วมันก็มันเป็นลนไม้ที่อยู่ข้างในนะครับ ตัวเตาเนี่ยนะครับก้นของถังเนี่ยเราจะเราจะเจาะนะครับเราจะเจาะรูประมาณ อ่าเอ๊ะประมาณขนาดไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ นี่ วิธีการเจาะเตาของผมนะครับนี่ใช้อีนี่ครับ ไม่ใช่อีนี่นะครับอีเตอร์ฮะ คว่ำถังลงนะครับแล้วก็หวดเลยครับนี่แหลมๆนี่ซัดตับตับตับไปเลยนะครับประมาณสักสามสิบสี่สิบรูนะครับ อ่าทั่วทั่วตูดนะครับ พอทั่วทั่วตูดเสร็จปุ๊บนะขุดหลุมนี่ ขุดหลุม ประมาณสัก แล้วแต่เนาะอันนี้ก็ไม่เคยกะหรอกครับแต่ว่าให้ ให้ให้ถังเราเนี่ยวางลอยได้เนาะให้ถังวางลอยได้ แล้วก็อัน จุดเลย จุดจากข้างล่างนี่นะฮะพอมันติดแล้วปุ๊บก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปไม้ก็ไม่เยอะนี่ไม้ประมาณนี้นี่นี่นะไม้ประมาณนี้นี่ เสียเข้าไปอ่าเสียเข้าไปเขาก็จะติดของเขาเอง นะทิ้งไว้ประมาณสักห้าถึงสิบนาทีนี่ประมาณสิบนาทีนี่ควันขโมงนะนี่ เดี๋ยวจะให้มันควันจน นะครับควันแบบท่วมไปเลยนะ แล้วก็จะปิดเดี๋ยวเรามาปิดไปพร้อมกัน ทีนี้เราก็สังเกตควันไปเรื่อยๆนะครับสังเกตควันไปเรื่อยๆมันก็จะใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับแต่ไม้ชุดนี้วันนั้นเผาไปวันก่อนนี้ อยู่แค่ประมาณหกชั่วโมงนะครับหกชั่วโมง เศษเศษรวมๆเจ็ดเห็นจะได้ เนาะ ก็ไม้มันแห้งแต่ก็เป็นถ่านนะครับเป็นถ่านเป็นถ่านเป็นถ่านดีอยู่ เคยเคยเปิดให้ดูนะครับโอ้ วันนี้ดีครับลมดี อ่าข้อดีของลมก็คือมันจะพัดไปนะครับเราก็จะได้ไม่อดอวนอยู่ตรงนี้ ปล่อยมันควันตรงนี้ละ ปุ่นนะครับควันเบิ่งควันเลี้ยวเบิ่งควันปุ่นนะปุ่นนะ ปุ่นนะ ควันพวกนี้นะครับถ้าเผื่อเป็นเตา chaco เตาไร้ควันเนี่ย นะครับ เกือบติดแล้วนะครับนี่ถ้าเผื่อ มันในรวบลงไปนะครับรวบคายแก๊สลงแล้วก็ลงไปตูดนี่ มันเกือบจะ เกือบจะติดแล้วนะครับ แล้วรออีกสักพัก ตอนนี้ก็มีไม้ ไม้มะขาม ไม้พันชาติ ไม้ยางนะครับยางนา เป็นเลื่อยนะครับเขาไว้แปรรูปอันนี้ปีกมันก็เลย เอามา เอามาเผาถ่านเพื่อนให้มา ตอนแรกเขาก็หวงกันอยู่ เอ๊ะจะหวงไว้ทำไมนะครับ นี่ก็ไม้เกือบร่วมปีแล้วนะครับแต่ก็ แห้งดีครับยังไม่ผุ ไม้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะ อ่า ปูนอันนี้เผาสองเตาครับเผาสองเตา ลองทำดูนะครับถ้าเผื่อไม่รบกวนชาวบ้านก็พอได้ใช้ถ่าน อันนี้ก็จะเป็นถ่านที่เผาไปนะครับก็ใช้ในครัวเรือน อันนั้นก็ โอ้มันเป็นควันเลย ควันเจ้าของนะครับ <laughs> นี่ครับ ถ่านที่เผาได้ อันนี้เป็นไม้กระถินนรงค์กับขี้เหล็ก อ่า แต่ว่านี่อัน อันนี้สี่ถุงห้าถุง หมายแล้วป่ะนี่ นี่นะครับควันจะประมาณนี้นะครับ มันจะท่วมจะให้มันท่วมไปเลยเดี๋ยวจะมาปิดไปพร้อมกัน นะครับ ว่าใช้เวลาไหมนี่ก็ตั้งแต่ ถ่ายมาก็เจ็ดนาทีแล้วนะครับ ก็ประมาณทัก เรื่องเวลาไม่ไม่สติ๊กเนาะบอซีเรียส ดูเอาเลย ถ้านะครับยิ่งควันจนให้มันลุกเลยก็จะดีนะครับมันจะทำให้อัน สุกเร็ว เพราะว่าความร้อนข้างในมันจะอดอวนอยู่ข้างใน มันจะอบได้เร็วขึ้น นะครับแต่ก่อนก็ลองว่าพอได้ควันนิดนึงก็รีบปิดนะมันช้าครับ มันช้า แต่นี่คือควันเนี่ยของเขานี่ จริงๆนี่มันพร้อมจะติดแล้วนะครับนี่ แล้วจะลองเทสดูว่ามันจะติดไหม สมมุติเนาะ ยังไม่ติด ยังไม่ขึ้นเป็นเปลวนะครับยังไม่ขึ้นเป็นเปลว เดี๋ยวเลี้ยงไปก่อน เดี๋ยวมีสักพักเตานู้นเตานู้นเริ่มอันนี้จะติดแล้วนะครับ ควันพอๆกัน ข้างบนไม่ต้องถามถึงนะครับใครอยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> อ่า อันนี้ลมขึ้น ลมขึ้นทางทิศเหนือ ลมขึ้นทิศเหนือ ควันมันจะเริ่มเป็นสีหมอกๆนะครับอันนี้ไม่รู้มองผ่านกล้องมันจะเป็นสีอะไรแต่ว่า อันนี้ถ้าดูด้วยตานะครับมันจะออกสีแบบครีมนะครับ ครีม ไม่ครีมสิมันมันสีควันนะครับ แต่ฝั่งนู้นมันจะออกขาวๆนะครับฝั่งนู้นจะออกขาวแต่นี่มันจะเริ่มออกออกเริ่มเทาแล้ว นะครับมันเริ่มเทาแล้วเราก็ปิดไปนะครับควันนี้ก็จะพุ่งพวยพุ่งนะครับเรียกว่าควันบ้านะ ควันบ้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเผาไปเรื่อยๆควันนี่มันจะออกตามรู ของฝาเตานะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะถ้า เผื่อไปไหนแล้วก็ไม่ได้มาดูก็สักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงมาดูทีหนึ่งก็จะเห็นนะครับว่าควันมันจะเริ่มแผ่วลง มันจะกลายเป็นสีขาวนะครับขาวแบบ ขาวสะอาดนะเป็นขาวสะอาดเสร็จปุ๊บมันก็จะตามด้วย สุดท้ายมันจะเป็นควันใสๆนะครับควันใส ใสลงมาเรื่อยๆใสลงมาเรื่อยๆนะครับนั่นคือมันเริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อ มันใสจนไม่มีควันเลยนั่น แสดงว่าติดไฟข้างล่างแล้ว นะมันก็จะกลายเป็นขี้เถ้านะครับถ้าเราไม่ปิดนะครับ พิธีปิดของเตานี่ก็ง่ายนะครับแค่ถมตูดข้างล่าง เอาดินนี่มาเคลียร์เคลียร์ถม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 รอบเลยเด้อ ถมรอบเสร็จปุ๊บนะครับ นี่ ไอ้พวกรูพวกนี้นี่นะครับ หาใบไม้มาปิดนี่ หาใบไม้มาปิดอันนี้พูดถึงตอนที่ฝามันปิดอยู่เนาะ ฝามาปิดนะครับกรอบดินนะครับนี่เอาดินมาไม่ใช่ดินมันใบไม้เลยนี่เนาะ นี่ นะครับรูนู้นด้วยนะครับปิดให้มันเต็มเลยครับแล้วก็ เอาทรายเนี่ย ปิดข้างบนด้วยก็ได้เพราะว่า นี่มันจะมีพวกรูที่มันขาดขาดพวกนี้ นี่รูขาดขาดพวกนี้ ออกซิเจนมันจะเข้าได้ นะมันก็จะดับนะ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ดับแล้วนะครับไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่าเราจะแกะไม่ได้เพราะมันจะมีความร้อนอยู่นะ ถ้าฟังเสียงตอนนี้มันจะเป็นเสียงเหมือนเสียงไฟนะครับ นะเห็นไหม เสียงมันเสียงไฟ นี่ให้มันลุกเลย มาแล้ว นี่คือไฟนะครับ ข้างล่างมันไหม้นะครับ ข้างล่างมันติดแล้ว แต่ข้างบนอ่ะมันยังไม่ มันยังไม่ติดนะ มันก็เลยดูควันเยอะ เดี๋ยวลองจุดอีกที ว่ามันจะมี อันนี้ทดสอบนะครับ จริงๆมันก็ไม่ต้องทำหรอก ไม่ติดนะฮะ ควันเยอะ แต่ว่าอุณหภูมิยังไม่พอที่จะสันดาปเนาะ อ่า ถ้าอย่างนี้ ไม่เป็นห่วงชาวบ้านก็ปิดเลยนะครับ ปิดเลย นี่ วิธีปิดนี่ ถังที่เราปาดมานะครับ ถังที่เราปาดมานี่ ตะเข็บเก่ามันยังเหลืออยู่นะ นี่ตะเข็บเก่า นี่มันจะเป็นตะเข็บอย่างนี้นะครับ เห็นบ่ล่ะ นี่มันจะเป็นตะเข็บอย่างนี้ อันนี้คือรอยที่เราเจียออก แล้วก็ปิดลงไปเลยนะครับ มันจะลงร่องเดิมของมัน เห็นบ่เนาะ อ่ะ ปิดปุ๊บนะครับ ควันก็จะออกในรูที่เปิดปากไว้ ไอ้รูฝาที่เปิดปากไว้ เคาะเลยทีนี้ อ่ะ ต่อไปมันก็จะอบนะครับ นี่แหละครับ ควันก็จะพวยพุ่งอย่างนี้นะ แต่ว่าเมื่อกี้มัน ถ้าเผื่อเราปล่อยออกไปสักหน่อยนะครับ มันจะกลายเป็นไฟลุก นะ มันจะไม่ได้ถ่านนะครับ มันจะได้เถ้าแทน นี่กำลัง พุ่งมาเลย เตานู้น เตานู้นยัง นะครับ เตานู้นยังไม่ติด ยังไม่ติดดี แต่จริงๆก็ปิดก็ปิดได้นะครับ แต่ว่าอยากให้มันแบบว่า ให้มันไหม้ ดีจริงๆนะครับ นั่นได้ละ ก็ร่วมเวลาประมาณ สิบสี่ นาทีนะ ตั้งแต่ เริ่มถ่ายนะครับ แล้วก็ก่อนจุด ก็ใช้เวลาไปร่วมๆ ยี่สิบ นาทีเห็นจะได้นะครับ ตั้งแต่จุดจนปิดนะครับ ทีนี้ก็รอ นะ รออีกจักหน่อย สัก นู่นละ สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงนะครับ แต่ว่าก็เที่ยวดูนะครับ เพราะว่าเราก็อยู่ในสวนอยู่แล้ว เราเดินอยู่ละแวกนี้นะครับ เราเดินอยู่อ้อมแอมแถวๆนี้ เราก็จะเห็นควัน อ่า ถ้าควันมันเริ่มน้อยลงนี่ให้เริ่มสงสัยแล้วว่า เตาเราน่าจะสุกแล้ว ก็เดินมาดู แต่ถ้าเผื่อยังไม่สุกก็ รอก่อนอีกสักหน่อยนะ ตอนนี้เผาก็ประมาณสักบ่ายโมงนะครับ บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าบ่ายหก หกโมงเย็นหกโมงเย็นก็ห้าชั่วโมง หนึ่งทุ่มสองทุ่มก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงประมาณสอง ตีไปอย่างช้าสักสอง อย่างเร็วสัก หนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มก็ น่าจะปิดได้แต่ว่า ขอให้มันปิดได้เร็วหน่อยนะขี้เกียจนอนดึกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเปิดเตากันเนาะ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ